อย่างที่ผมเคยบอกว่า จงออกกำลังกายด้วยสิ่งที่ทรงพลังกว่าวินัย แต่สิ่งที่ทรงพลังกว่าวินัยมันไม่ได้มีทุกวันหรอกครับ คลิปนี้จะอธิบายต่อว่า แล้วจะสร้างวินัยไว้ใช้ในวันที่สิ่งที่ทรงพลังกว่าวินัยหายไปได้ยังไง ข้อ 1 วินัยไม่เท่ากับการฝืนใจ ไม่มียอดมนุษย์คนไหนสามารถมีวินัยได้กับทุกเรื่องตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบหรอกครับ การมีวินัยมันต้องว่ากันเป็นเรื่องๆว่ามีวินัยเรื่องอะไร อย่างคนที่มีวินัยในการอ่านหนังสือเรียน อาจไม่มีวินัยในการออกกำลังกายก็ได้ คนที่มีวินัยในการออกกำลังกาย ก็อาจไม่มีวินัยในการเรียนก็ได้ มันเป็นเรื่องของความถนัดความชอบของแต่ละคนนะครับ ปัญหาของการใช้วินัยในการออกกำลังกายไปนานๆแล้วมันเบื่อจนต้องเลิก มันมาจากไหน มันมาจากการที่เราออกกำลังกายเพราะว่าแค่อยากจะผอม แค่อยากจะมีสุขภาพดี อยากหุ่นดี แล้วก็ฝืนใจทำนั่นทำนี่ทุกวันนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะบอกว่าทำอย่างนั้นแล้วลดไขมันได้เร็วที่สุด ทำแบบนี้แล้วลดหน้าท้องไวมาก แบบนี้ไม่ใช่วินัยนะครับ มันเป็นแค่พฤติกรรมเลียนแบบไปวันๆน่ะ วินัยจริงๆแล้วมันคือการผสมผสานระหว่างความตั้งใจและความพอใจนะครับ เราต้องค้นหาสิ่งที่อยากทำจริงๆก่อน แล้วการมีวินัยก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายเองนะครับ แต่ถ้าเรายังหาไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆค้นหาไปเรื่อยๆนะครับ 2. อย่าจินตนาการ ต่อให้คุณมีสิ่งที่ทรงพลังกว่าวินัยแค่ไหน แต่มันก็จะมีบางวันที่คุณไม่มีพลังนะครับ วันที่คุณไม่มีสิ่งที่ทรงพลังกว่าวินัย มันจะเป็นวันที่จินตนาการเข้ามาแทนที่ครับ เช่น จินตนาการว่าไปออกกำลังกาย ก็คงจะออกกำลังกายแบบเบื่อๆเซ็งๆ หรือเอาแบบคลาสสิกเลย วันนี้หยุดสักวันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร พรุ่งนี้ค่อยออกกำลังกายจริงจัง พรุ่งนี้ค่อยออกกำลังกายแบบหนักๆใหญ่ๆไปเลยดีกว่า วันนี้ขอพักผ่อนดีกว่าเนาะ ไปออกกำลังกายไปก็คงจะไม่สนุกหรอก วิธีจะเอาชนะความคิดพวกนี้นะครับ มันก็คล้ายๆกับตอนที่ออกกำลังกายหนักๆจนเหนื่อย แล้วอยากจะหยุดออกกำลังกายอ่ะ ที่อยากจะยอมแพ้อ่ะ แล้วเราก็ต้องทนต่อไปให้ได้ มันก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะต้องไปต่อนะครับ ก็ต้องเลิกสนใจความคิดพวกนี้อ่ะ แต่ว่าใช้เจตจำนงแทน คือตั้งเจตจำนงว่า วันนี้ต้องออกกำลังกาย ยังไงก็ต้องออก มันก็คือการออกกำลังกายโดยที่ว่าไม่สนว่าความคิดจะบอกให้ทำอะไร ให้ออกจากโลกจินตนาการไปซะแล้วลงมือทำครับ ข้อ 3 พรุ่งนี้หยุดพัก เรามักจะบอกตัวเองบ่อยๆว่า พรุ่งนี้ค่อยออกกำลังกายใช่ไหมครับ ใครที่เป็นแบบนี้บ่อยๆ ให้ทำแบบนี้นะ การบังคับตัวเองให้ไปออกกำลังกายมันจะง่ายขึ้น ถ้ามีแรงจูงใจ ถ้ามีพลังใจนะครับ วิธีสร้างพลังใจก็คือให้วางแผนว่า การออกกำลังกายวันนี้จะเป็นวันสุดท้าย แล้วพรุ่งนี้ก็จะได้พักผ่อน มันเหมือนกับวิ่งมาราธอนน่ะ ถ้าเราวิ่งจนถึงกิโลที่ 41 แล้ว ยังไงเราก็ย่อมจะมีพลังใจที่จะทนวิ่งไปแค่ 1 กิโลเพื่อเข้าเส้นชัยใช่ไหม ดังนั้นนะครับ ตั้งเส้นชัยไว้ให้เป็นวันที่ได้หยุดการพักออกกำลังกายอ่ะ เราจะได้มีพลังใจให้ไปออกกำลังกายวันนี้ มันสรุปก็คือง่ายๆก็คือว่าถ้าเราคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยออกกำลังกาย มันก็หมายถึงวันนี้เราไม่ออก แต่ถ้าเราคิดว่าพรุ่งนี้จะหยุดพักการออกกำลังกาย มันก็หมายถึงวันนี้ต้องออกกำลังกายนั่นเอง ข้อ 4 ออกกำลังกายแบบความหนักน้อย ถ้าสุดท้ายทำทั้ง3ข้อแล้วมันยังไม่เกิดวินัยอีก ก็ขอให้รู้ไว้นะครับว่าวินัยของการออกกำลังกายมันไม่ได้อยู่ตอนที่คุณทนออกกำลังกายได้1ชั่วโมงหรอกครับ แต่มันอยู่ตอนที่คุณดีดตัวออกจากที่นอน วินัยมันอยู่ที่ก้าวแรกที่คุณเดินก้าวแรกที่คุณวิ่งหลังจากนั้นมันก็ไปต่อของมันได้แบบอัตโนมัติเองครับ มันจะเหนื่อยมากเหนื่อยน้อยก็ไม่สำคัญครับ มันอยู่ที่ความสม่ำเสมอในการลงมือทำ จะทำแล้วสร้างกล้ามเนื้อได้ไหม ทำแล้วลดไขมันได้ไหม อย่าไปโฟกัสตรงนั้นนะครับ มันอาจจะเป็นแค่การเคลื่อนไหวนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรครับ เพราะวันที่เราไม่มีวินัยมันอาจจะเป็นวันที่จิตใจกับร่างกายไม่ไหวจริงๆก็ได้ การออกกำลังกายแบบความหนักน้อยนะครับ มันสามารถ recovery หรือว่าฟื้นฟูร่างกายได้นะครับ ช่วยให้คลายเครียด ช่วยให้นอนหลับง่าย ช่วยให้คลายปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อนะครับ ทำให้สบายตัวขึ้น ถ้าเราไปออกกำลังกายแล้วได้รู้สึกว่าฟื้นฟูร่างกาย เราก็จะออกกำลังกายเป็นนิสัยไปเองครับ